สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะมาทำวิธีไล่หนูในบ้านนะคะ ให้หนีไปแล้วไปเลยนะคะไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะคะ วิธีนี้ทำแล้วก็จะได้เห็นผลนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ มะเขือเทศนะคะสองลูกนะคะมะเขือเทศนี่หนูก็จะชอบกินนะคะ ก็นี่ค่ะถั่วลิสงนะคะ แม่วีจะใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าจะมีรสหวานหอม ในตัวเลยนะคะ ข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือกหนึ่งกำนะคะ ข้าวเปลือกนี่พวกพวกหนูนะคะ ก็ไม่ชอบกัดแทะนะคะ สิ่งไหนที่หนูชอบแม่วีจัดให้เลยนะคะ จัดให้หนูได้กินนะคะ นี่ค่ะยากันยุงนะคะ ยากันยุงก็จะมีสารเคมีบางอย่างนะคะ หากพวกหนูได้รับ ไปนะคะ สารเคมีนี้ก็จะเข้าไปในตัวหนูนะคะ ก็จะเกิดอาการมึนงงนะคะอาเจียน อ่อนเพลียนะคะ แล้วก็หมดสติได้นะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะน้ำตาลนะคะ มีรสหวานนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะต้องตำ ตำนี่เลยค่ะ ยากันยุงนะคะเราหักก่อน ก็สักใส่ถุงมัดก่อนนะคะคุณผู้ชม เราตำให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อเราตำละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชม เรานำไปเทใส่ถ้วยเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราตำถั่วเลยค่ะ แล้วก็บี้ๆออกสักหน่อยนะคะ ถั่วก็จะมีรสหวานหอมนะคะ ก็จะเป็นสิ่งล่อใจนะคะ ให้พวกหนูมากินนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยรอไว้เลยค่ะ หวานหอมนะคะเนี่ยคุณผู้ชม แม่วีตำมันยังยังหอมเลยนะคะ จากนั้นเรานำข้าวเปลือกนะคะ มา ตำเลยค่ะ ข้าวเปลือกเราก็ตำให้ละเอียด เหมือนกันเลยนะคะ พวกหนูนะคะได้กลิ่นหอมของข้าวนะคะ ความหอมของข้าวเปลือกนะคะ พวกหนูนะคะจะชอบมา กัดแทะนะคะ เมื่อเราตำละเอียดแล้วนะคะเรา ใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็นำนะคะน้ำตาลนะคะ ใส่ไปเลยค่ะใน ยากันยุงนะคะ ใส่ไปในยากันยุงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ จากนั้นเราก็นำมะเขือเทศมาผ่านะคะ ครึ่งซีกนะคะ เราก็ทำเป็นร่อง นิดหน่อยนะคะเพื่อเอา พวกอาหาร ใส่ไปในนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัก ใส่เลยนะคะ จากนั้นเราก็ตัก ใส่เลยนะเอาข้าวเปลือกใส่ก่อนนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงนะคะ หอมหวานนะคะ พวกหนูชอบนะคะ ตามด้วยยากันยุงนะคะ เดี๋ยวแม่วีก็จะใส่ให้ให้เต็มก่อนนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ แม่วีก็จะใส่ถั่วลงไปอีกนะคะ ทับข้างบนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำไปวางไว้ตรงที่ทางหนูนะคะ จะชอบ มาขี้มากัดมากินนะคะพวกข้าวเปลือก หรือว่าตามตู้เสื้อผ้านะคะคุณผู้ชม เราก็นำไปวางเลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เรามาวางนะคะ ไว้ตามตู้นะคะ ตรงทางของหนูนะคะ เราวางแล้วเราก็เคาะนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะ นำไปไล่หนูที่บ้านของท่านนะคะ เผื่อว่าหนูจะไม่มารบกวน ในบ้านของท่านนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ